จินตนาการ บทสนทนา และโลกอนาคต คือหัวใจของกิจกรรมจินตนาการพลเมืองนะครับ การผสมผสานคำสามคำนี้เข้าด้วยกันนะครับ จะนำไปสู่กิจกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งช่วยเปิดบทสนทนาที่สร้างความหวัง และพลังในการเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นได้ ผมจะชวนทุกคนมาดูตัวอย่างการจัดกิจกรรมภายใต้แนวคิดจินตนาการพลเมือง ซึ่งผมพัฒนาต่อยอดมาจากกิจกรรม Infinite Hope Imagining a Better World มาลองเรียนรู้การสร้างโลกใบใหม่ไปด้วยกันในบทที่ หก โลกอนาคตที่เราอยากเห็น เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่ากิจกรรมภายใต้แนวคิดจินตนาการพลเมืองของเราเนี่ยถึงเวลาจัดจริงๆมันหน้าตาอย่างไร วันนี้เราจะมีชุดสาธิตนะครับเป็นน้องๆที่อยู่โรงเรียนผมนั่นเอง อยากให้แต่ละคนลองแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธัญญาตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม หก โรงเรียนกำเนิดวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อกัปตันเรียนอยู่ชั้นม สี่ โรงเรียนกำเนิดวิทย์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมีนาค่ะ เรียนอยู่ชั้นม หก เรียนกำเนิดวิทย์ค่ะ
โอเคครับและกิจกรรมแรกนะครับในบทเรียนที่ หก ของเราคือกิจกรรมที่ชื่อว่าโลกอนาคตที่เราอยากจะเห็นนะครับเป็นกิจกรรมที่ผมเอาไปใช้งานจริงในงานวิจัยของตัวเองด้วย โอเคทั้งสามคนครับจะแนะนำก่อนนะว่าคอนเซปต์เรื่องจินตนาการพลเมืองซึ่งเป็นหัวใจของกิจกรรมเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับเออจริงๆแล้วกิจกรรมนี้เราจะทำของสำคัญสำคัญสามอย่างเท่านั้นไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเกรงนะมีสามเรื่องฮะเรื่องที่หนึ่งก็คือตลอดกิจกรรมนี้ผมอยากให้พวกเราใช้จินตนาการฟุ้งๆเลยจินตนาการเท่าที่จะไปไกลเท่าที่เราจะทำได้นะครับ อันที่สองฮะเราจะจินตนาการ และพูดคุยกันนะว่าเราแต่ละคนมีความเห็นความเชื่อหรือว่าอยากจะเห็นจินตนาการนั้นมาบรรเจิดไปมากกว่านี้ได้อย่างไรนะครับและสุดท้ายฮะเราจะไม่ได้จินตนาการเฉยๆเนาะแต่เราจะจินตนาการถึงโลกอนาคตนะครับอันนี้เป็น keyword สามอย่างเนาะที่เราจะทำกันในกิจกรรมนี้นะฮะ ทุกคนเคยดูโดเรมอนไหม ยังทันใช่ไหมเรายังอายุไล่เลี่ยกันอยู่นะ <laughs> โดเรมอนเนี่ยมันมีธีมอันหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือธีมเรื่อง Time Machine นะฮะอยู่มาวันดีคืนดีเรากลับบ้านไป เปิดลิ้นชักขึ้นมามีโดเรมอนกระโดดขึ้นมาอ่าพอเห็นภาพนะทีนี้โดเรมอนบอกเราว่าทั้งสามคนเราจะพาเธอไปยังโลกอนาคต ไปอีกห้าสิบปีข้างหน้าสมมุติว่าเราสามคนตัดสินใจนะตามโดเรมอนไปกระโดดไปใน Time Machine ไปอีกห้าสิบปีข้างหน้าแล้วเรากระโดดขึ้นมาที่บ้านของเราเองมองไปรอบๆบ้านเราแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห มีความสุขแบบบอกไม่ถูกเลย ผมอยากชวนคิดว่าเราแต่ละคนคิดว่าตัวเอง กำลังเห็นอะไรฮะ อืมให้เวลาคิดก่อนให้เวลาคิดก่อน
งั้นเดี๋ยวเริ่มจากที่หนูก่อนแล้วกันนะคะก็คือต้องเท้าความก่อนว่าหนูเนี่ยก็คือมาจากจังหวัดเล็กๆค่ะเหมือนกับว่าชุมชนเนี่ยก็จะอยู่รวมกันเป็นครอบครัวเล็กๆหลายๆบ้านอยู่ติดกันอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าสภาพปัจจุบันเนี่ยบางบ้านเนี่ยก็เหมือนเป็นบ้านไม้ที่อาจจะมีการผุพังบ้างดังนั้นเนี่ยในอนาคตอีกห้าสิบปีหนูตื่นขึ้นมาเนี่ยก็อยากเห็นเหมือนกับว่าเป็นชุมชนที่แบบว่าวัสดุที่สร้างเนี่ยแบบว่าทุกบ้านเนี่ยดีแล้วก็ทุกบ้านมีพื้นที่สีเขียวมีพื้นที่ให้กับเด็กๆได้วิ่งเล่นแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขเหมือนเดิมค่ะ
อืมโอเคฮะก็คือโครงสร้างบ้านดีขึ้นใช่ไหมบ้านน่าอยู่ชุมชนมีป่าไม้คนสามารถวิ่งเล่นกันได้ครับโอเคครับต่อไปกัปตันครับ
ครับผมก็คิดในลักษณะคล้ายๆกับพี่เขาเหมือนกันแบบว่าแบบว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างดูมีความแบบทันสมัยแต่ว่าก็มีแบบว่ามีพื้นที่สีเขียวแบบแบบสวนสาธารณะเลยวันนี้ให้แบบว่าแบบว่า แบบเด็กเล็กคุณยายคุณป้าอะไรเขาได้ไปเดินเล่นกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืมผมผมชวนเราขยายความคำว่าทันสมัยด้วยได้ไหมฮะทันสมัยของกัปตันนี่หมายถึงมีอะไรบ้างฮะ
ก็อาจจะมีแบบว่าเทคโนโลยีที่แบบว่าช่วยในการอำนวยความสะดวกอะไรประมาณนี้ที่แบบว่าในตอนนี้เรายังไม่มีอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคฮะมีเทคโนโลยีผู้คนอยู่อย่างมีความสุขนะมีนาครับ
เออจริงๆคล้ายๆกับของเพื่อนเลยค่ะก็คือถ้าจินตนาการว่าอยากให้แบบรู้สึกว่าลืมตาขึ้นมาแล้วมีความสุขสุดๆไปเลยอาจจะนึกถึงแบบเออลืมตามาแล้วเห็นสีเขียวเห็นว่าสภาพบ้านเมืองแถวๆนั้นแบบไม่ได้เป็นแค่ตึกหม่นๆสูงๆเลยค่ะอาจจะแบบมีความเป็น eco-friendly ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีผู้คนอยู่ แบบไม่ได้พลุกพล่านเท่าตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคเป็นธีมพื้นที่สีเขียวเป็นหลัก
ใช่
โอเคฮะโอเคเมื่อกี้เรานึกถึงแค่ห้าสิบปีข้างหน้าใช่ไหมนั่งแบบ time machine กับโดราเอมอนทีนี้ผมจะให้โจทย์ใหม่ฮะไปไกลกว่าห้าสิบปีไปเป็นสักห้าร้อยปีข้างหน้าโลกมันก้าวหน้าไปหมดแล้วอะไรที่เราคิดว่าสมัยนี้ยังไม่มีอีกห้าร้อยปีแบบที่กัปตันว่ามีหมดแล้วทีนี้เราสามคนเนี่ยเป็นผู้โชคดี เป็นตัวแทนของมวลมนุษยชาติอ่าเป็นคนที่มนุษยชาติเนี่ยส่งให้ไปใช้ชีวิตตั้งรกรากบนดาวดวงใหม่โจทย์ที่เราได้ก็คือเขาบอกว่าสามคนนี้ก่อนที่จะไปเนี่ยให้มาช่วยคิดเรื่องนี้หน่อยว่าดาวดวงใหม่เนี่ยอะไรที่ถ้ามีในดาวดวงใหม่แล้วเราแต่ละคนจะรู้สึกว่า โหเห็นแล้วมีความสุขเหลือเกินนะ อ่ากับคำถามที่สองฮะ อะไรที่เราคิดว่าถ้ามันไม่มีในดาวดวงใหม่แล้วเราจะรู้สึกว่าโชคดีเหลือเกินที่ไม่มีมัน อ่ามีสองข้อนะครับพูดคุยมันง่ายไปฮะจะให้ทำกิจกรรมลงมือวาดภาพระบายสีเล็กๆน้อยๆนะเอาข้อแรกก่อน อะไรที่เราคิดว่าไปถึงดาวดวงใหม่ถ้าพบว่ามีสิ่งนี้เราจะมีความสุขมากนะครับอยากให้ใช้เวลาสั้นๆสักห้านาทีลองคิดแล้วก็วาดรูปลงไปในกระดาษแล้วเดี๋ยวเราโชว์ให้ผู้ชมดูกัน
อันนี้คือสิ่งที่อยากให้มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับอะไรที่เรา ไปถึงดาวแล้วเราเห็นแล้วไม่มีแล้วมันมีความสุขจัง จะเขียนคำก็ได้นะครับถ้าถ้า รู้สึกว่าวาดแล้วมันยากอะไรเงี้ย เสร็จแล้วไหมกัปตันเสร็จแล้วนะโอเค
ขอโทษค่ะหนูเป็นคนเพ้อมากครูหนูเป็นคนเพ้อมากหนูหยุดวาดไม่
ไม่เป็นไรครับเอาเลยฮะเอาเลยฮะ
ทำไมทุกคนดูจินตนาการแบบเหลือล้นกันจังเลย
ได้
โอเคไหนมาโชว์หน่อยว่าเราแต่ละคนวาดอะไรบ้างนะครับเอาเริ่มจากธัญญาก่อนโชว์ให้กล้องดูสักนิดหนึ่งฮะวาดอะไรฮะ
อันนี้นะคะก็คือเป็นสิ่งที่หนูวาดขึ้นมาค่ะ อันนี้สีน้ำเงินที่หนูวาดนะคะ มันก็จะเหมือนแบบว่าเป็นคนที่อยู่ในเลเวลเดียวกันค่ะ คือหมายถึงว่าหนูอยากจะบอกว่าอยากเห็นเมืองที่พอมองไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนมีความเท่าเทียมกันนะคะ มีทางม้าลายที่ดีมากพอสำหรับทุกคนที่จะสามารถข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยในชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยการมีพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สามารถบอกได้ว่าเมืองนี้พัฒนาดีแล้ว มีแบบว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีในชีวิตค่ะก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะก็คือเป็นประตูมิติที่ไปที่ไหนก็ได้ค่ะ ซึ่งเป็นประตูมิติที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงอาหาร หรือว่าการไปท่องเที่ยวได้หมดโดยที่ไม่ต้องสนว่าเขาจะเป็นใครค่ะ การที่อาหารเข้าถึงทุกคนได้ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่สามารถบอกได้ว่าดาวนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้จริงๆค่ะ
เป็นดาวแห่งความเท่าเทียมกันใช่ไหมฮะโอเคครับขอบคุณมากครับผมต่อมากัปตันครับโชว์หน่อยครับเราวาดอะไรมาฮะ
ตามนี้ครับก็เป็นจินตนาการผมรู้สึกว่าผมชอบแบบสภาพแวดล้อมของแบบโลกที่เราอยู่เหมือนเดิมก็อยากให้แบบว่าทะเลมหาสมุทรแผ่นดินอะไรคล้ายๆเหมือนเดิมมีต้นไม้อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ารู้สึกว่าการมีต้นไม้มีทะเลมันทำให้รู้สึกแบบสบายตามองไปแล้วแบบว่ามันอารมณ์ดีอะไรประมาณนี้แล้วก็อยากให้มันมีอะไรที่แบบว่าเทคโนโลยีที่แบบต่อให้มีในห้าร้อยปีข้างหน้าแล้วยังแบบว่า ไม่สามารถสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาได้ก็อาจจะเป็นเรื่องแบบว่าวิวทิวทัศน์รอบๆดาวเคราะห์ดวงนั้นอะไรประมาณนี้แบบว่าอาจจะให้แบบว่ามีความสวยงามมากกว่าที่เราอยู่โลกใบนี้ให้แบบว่าดูแบบมีความน่าสนใจแปลกตาแปลกใจมากขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็มีเตียงนอน ผม <laughs> รู้สึกว่าการนอนเป็นกิจกรรมที่น่าจะมีความสุขที่สุดแล้ว <laughs> สำหรับใครหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วย
อืมโอเคโอเคมีประเด็นมีประเด็นนะหมายความว่าจริงๆโลกอนาคตมันอาจจะเทคโนโลยีก้าวหน้ามากมีสิ่งที่ปัจจุบันทำไม่ได้หลายอย่างแต่ยังไงเราก็ยังรู้สึกว่ามันก็คงจะต้องมีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม คงอยู่ใช่ไหมฮะและถ้าสุดท้ายในโลกอนาคตห้าร้อยปีมันก้าวหน้ามากแต่ไม่มีใครได้นอนเลย <laughs> ก็อาจจะไม่ใช่โลกที่ดีเท่าไหร่
ใช่ครับ
โอเคการนอนการพักผ่อนจึงสำคัญ
ครับ
แบบสุดท้ายครับมีนาครับมีนาวาดอะไรฮะ
เอาอาจจะเยอะกว่าคนอื่นนิดหน่อยคือมีนาเริ่มวาดจากเออเหมือนตัวมีนาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนมีนาไปอยู่คนเดียวมีนาอยากมีใครอยู่ด้วยมีนาคิดถึงที่บ้านค่ะแล้วมีนาก็แบบอยากให้มันเป็นเหมือนโลกที่เอออันนี้ประตูมิติค่ะคือขี้โกงแบบเอาของจากโลกมา
อ๋อเอาเอาอะไรมาฮะเอาอะไรมา
แบบว่าเอาคนที่บ้านมาแบบง่ายๆแบบว่า
อ๋อโอเคโอเค
เออเอาต้นไม้มาเอาอะไรมาแบบมีพื้นที่พอสำหรับเออบ้านของทุกคนแล้วก็ต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นแบบเออมีคนที่รักอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็อาจจะมีวิวสวยๆให้ดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจะ happy
อืมเราก็เลยแบบเอาประตูมิติแล้วก็เอาทุกคน <laughs> จากดาวนั้นมาดาวใหม่ซะเลย
จริง ใช่
จบไปนะฮะโอเคฮะอันนี้เป็นคำถามข้อที่หนึ่งนะฮะคือถ้ามีอะไรแล้วมีความสุขแล้วมีอะไรไหมที่เรารู้สึกว่าถ้าไปดาวดวงใหม่ แล้วไม่มีสิ่งนั้นน่ะเรารู้สึกโหทั้งมีความสุขรู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ดาวดวงนี้ไม่มีสิ่งนี้นะฮะเหมือนเดิมฮะลองคิดดูแล้วลองวาดรูปดูแล้วเราเรามาคุยกัน มาเรามาดูกันว่าแต่ละคนวาดอะไรฮะอ่ะเหมือนเดิมธัญญาก่อนแล้วกันนะฮะโชว์นิดนึงฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนูวาดว่าถ้าเกิดว่าไปดาวใหม่แล้วไม่เห็นเนี่ยหนูน่าจะมีความสุขมากๆค่ะ
โอเคมีอะไรบ้างฮะ
อันดับแรกก็คือเป็นเงินค่ะ
หมายถึงไม่มีเงิน
ใช่ค่ะ
หมายถึงหนูไม่มีเงิน
ไม่ค่ะหมายถึงว่าไม่มีเงินอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปค่ะหมายถึงว่าการมีเงินเนี่ยมันก็หมายความว่าจะต้องมีคนที่มีเงินมากคนที่มีเงินน้อยแล้วคนที่มีเงินน้อยเนี่ยก็จะได้รับโอกาสน้อยกว่าค่ะแล้วก็การที่ไม่มีเงินเลยเนี่ยมันอาจจะสามารถเพิ่มโอกาสในการค้นพบสิ่งใหม่ๆของมนุษย์ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ล้วนต้องทำงานเพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงชีพแต่ถ้าไม่มีมันเลยล่ะเป้าหมายของมนุษย์อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้
อืมหมายความว่าเราคิดว่าเงินเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคของชีวิตที่ดีว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะไม่มีซะเลยดีกว่าใช่ไหมโอเคเงินนะฮะ
ใช่ ใช่
ต่อมามีอะไรอีกคะเนี่ย
ต่อไปก็คือเป็นเรื่องอันนี้ก็คือหนูวาดปืนค่ะไม่อยากเห็นอยู่ในมือของคนที่จะทำผิดหรือว่าคนที่จะก่อการร้ายค่ะก็คือพูดง่ายๆคือหนูไม่อยากเห็นความขัดแย้งในสังคมไม่อยากเห็นใครต้องฆ่ากันตายใครต้องทำร้ายกันหรือว่าการเกิดสงครามบนโลกใบนี้เป็นสิ่งที่หนูไม่อยากเห็นค่ะ
อันสุดท้ายข้างล่างฮะ
ก็อย่างสุดท้ายคือหนูไม่อยากให้มีการแบ่งแยกค่ะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาสามารถคุยกันได้ไม่มี language barrier ต่อจากกันแล้วไม่มีใครบอกว่าเราเป็นคนคนละชาติกันแต่ว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนจากดาวดวงเดียวกันนะคะหนูคิดว่ามันจะสามารถพัฒนาอะไรหลายๆอย่างต่อไปได้อีกไกลมากๆค่ะ
หมายความว่าคนในดวงดาวดวงใหม่จะมองข้ามเรื่องว่าคนเป็นคนที่ไหน
ใช่
ชาติไหนไปแล้วใช่ไหมฮะมองว่าทุกคนเป็นคนในดาวเดียวกันเนาะอันนี้คือดาวดวงใหม่ของธัญญานะครับโอเคต่อมาครับกัปตันครับกัปตันวาดอะไรฮะ
เอ่ออย่างแรกที่ผมคิดขึ้นมาเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับสงครามหรือว่าความขัดแย้งอาจจะคล้ายๆกับพี่เขาก็คือแบบว่าสงครามมันเป็นแบบเอ่อจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่างที่มันรู้สึกว่ามันไม่ดีอะไรประมาณนี้มันมีแบบว่าการฆ่ากันหรืออะไรกันเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้มีที่ผมคิดมาพร้อมๆกับสงครามเลยก็คือแบบว่าความขาดแคลนอะไรประมาณเนี้ยครับการศึกษาที่อยู่อาหารหรือว่าแบบของใช้อะไรพวกเนี้ยครับอยากให้แบบทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันในการเข้าถึงอะไรหลายอย่างที่มันเป็นพื้นฐานอะไรประมาณเนี้ยครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมวาดมาก็เหมือนแบบว่าชี้เข้าไปในหัวคนอาจจะไม่แบบว่าความคิดในแบบว่าในทางที่ไม่ดีในทางลบอะไรเนี่ยไม่อยากให้มันมีเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะอาจจะเป็นแบบว่า เป็นสาเหตุหรือเป็นปัจจัยที่ทำให้ส่งผลต่อไอ้ที่ผม list ขึ้นมา ก่อนหน้านี้ครับประมาณนี้ครับ
โอเคครับแสดงว่าก็มีภาพใหญ่นะคือความขัดแย้งสงครามใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องความขาดแคลนซึ่งอันนี้เราหมายถึงทุกด้านนะที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในชีวิตโอเคฮะขอบคุณฮะต่อไปครับมีนาครับ
ใช่ครับ
โอเคอาจจะคล้ายกับของเพื่อนอีกสองคนก็ถ้าจากตรงนี้ค่ะคือตอนแรกหนูคิดถึงเรื่องของการแข่งขันก่อนแต่พอเหมือนพอเริ่มคิดไปเรื่อยแล้วก็เริ่มวาดไปก็รู้สึกว่า มันเป็นที่การแบ่งแยกมากกว่าเลยค่ะเหมือนว่าถ้าเราแบบถ้ามันไม่มีการแบ่งแยกคนอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบเอออยู่กันแบบเป็น unity เหมือนของธัญญาก็รู้สึกว่าน่าจะ happy ดี
อ่าโอเคด้านด้านขวามีคำที่มีนาเขียนไว้ใช่ไหมฮะคำว่าอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะแบบว่าเอ่อ food source health education family money อะไรพวกเนี้ยค่ะก็เป็นเหมือนแบบปัจจัยต่างๆหรือว่าสิ่งที่รู้สึกว่าเอ่อถ้าทุกคนมีแล้วมันจะมีอะไรต่างๆดีขึ้นเลยค่ะ
การแบ่งแยกคนใช่ไหมทำให้คนจำนวนหนึ่งไม่สามารถเข้าถึงสิ่งจำเป็นพื้นฐานในชีวิตได้ใช่ไหมฮะโอเคฮะนี่คือจินตนาการชุดที่สองนะฮะต่อมาหัวใจของกิจกรรมจินตนาการพลเมืองเนี่ย keyword ก็คือคำว่าพลเมืองหมายความว่าถ้าเราเข้าไปทำงานด้วยกันใช่ไหมเรามาพูดคุยกันแล้วลองหาทางออกที่ดีกว่าของสังคมอันนี้เราจะเริ่มมีความเป็นพลเมืองมากขึ้นนะครับกิจกรรมสุดท้ายของบทเรียนที่หกของเราฮะผมจะชวนน้องๆนะฮะมาจินตนาการถึงดาวดวงใหม่แต่คราวนี้ไม่ใช่ดาวของใครของมันและผมอยากให้พวกเราสามคนเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับเป็นงานกลุ่มแล้วอยากให้ลองช่วยกันออกแบบดาวดวงใหม่ขึ้นมาสักหนึ่งดวงถ้าสมมุติเราสามารถออกแบบดาวดวงนี้ในแง่มุมใดก็ได้นะฮะทุกๆแง่มุมเลยให้เป็นดาวที่น่าอยู่ที่สุดเท่าที่มนุษย์จะสามารถฝันถึงได้ ดาวดวงนั้นเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรมีองค์ประกอบอะไรบ้างเราอาจจะใช้สิ่งที่เราคุยกันเป็นต้นแบบก็ได้นะครับหรือระหว่างบทสนทนาคุยกันแล้วได้ไอเดียอะไรก็ลองเพิ่มเข้าไปเดี๋ยวผมจะมีกระดาษแผ่นใหญ่ๆมาให้แล้วให้เวลาเราพูดคุยแล้วก็ออกแบบดาวดวงนั้นกันนะครับ โอเคไหนเล่าให้ฟังหน่อยฮะระหว่างที่วาดรูปมีประเด็นอะไรที่เราคุยกันบ้างอะไรที่เป็นแบบเรื่องแรกที่แต่ละคนคิดเพราะว่าต้องออกแบบดาวที่น่าอยู่เราคิดถึงอะไรเป็นสิ่งแรก
ทุกคนน่าจะคิดถึงเรื่อง Unity อันแรกค่ะ
เออความไม่มี nation อะไรประมาณเนี้ยครับ
ใช่ก็คือเลยเริ่มมาจากกรอบสีส้มอันใหญ่ๆนี่ก็คือเหมือนพยายามบอกว่าเออทุกคนก็คือเป็นเหมือนอยู่บนโลกเดียวกันนะเป็นประเทศเดียวกันทุกคนแบบอยู่ด้วยกันเลยค่ะแล้วก็อาจจะมีเกาะเล็กเกาะน้อยแต่ก็คือไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบเหมือนแยกกันด้วยแบบเส้นแบ่งประเทศอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคฮะมีเรื่องอะไรที่เราคุยกันสนุกสนุกกันอีกไหมฮะตอนที่เราทำงานกัน
การท่องเที่ยวข้ามกาแล็กซี่ครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นเหมือนกับความเพ้อฝันนิดหน่อยว่าโอเคเราอาจจะเจอมนุษย์ต่างดาวแล้วในอนาคตเราจะแบบว่าผูกสัมพันธ์กับมนุษย์ต่างดาวไปท่องเที่ยวเออกาแล็กซี่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่
อ่าแล้วมีประเด็นเรื่องแวบๆเหลือนกันเรื่องเรื่องอะไรนะเงินเวลาอะไรนะ
อ๋อ
อืม
ใช่ไหม
ใ
ก็จะมีหนังบางเรื่องค่ะที่เหมือนกับว่าเขาก็มาเล่นกับว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเงินเป็นอย่างอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงเช่นว่าโอเคเอาเวลามาแลกเอานู่นนี่นั่นมาแลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆพวกหนูก็เห็นว่าเราแยกกันอยู่เป็นกลุ่มแล้วก็เหมือนกับว่าใช้วิธีการแชร์กันก็คือไม่มีเงินแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้อย่างอื่นที่เป็นของชีวิตเราแลกต่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคฮะโอเคฮะมีอะไรที่เป็นแบบว่าประเด็นที่เราคุยกันอีกไหมฮะที่อยากจะเล่าให้ให้ผู้ชมทางบ้านฟัง
เราคุยกันว่าเอ้ยถ้าในอนาคตเหมือนเทคโนโลยีมันดีขึ้นก็อาจจะมี เอ ไอ ที่มาช่วยเราทำงานได้อะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคให้ เอ ไอ มาช่วยทำงานที่มันแบบเราอาจจะไม่ชอบหรือ งานที่เสี่ยงค่ะแล้วก็ให้เราหรือมนุษย์เราเนี่ยไปทำงานที่เราชอบแบบงานที่เราได้ใช้ creativity แล้วก็ปลดปล่อยมันออกมาแล้วก็ได้รับการ support อย่างเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้มันออกมาจริงได้
อืมโอเคเช่นการนอนของกัปตันเป็นต้น
ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาโชว์ผลงานหน่อยนะว่าแต่ละคนวาดอะไรดาวของเราที่เป็นดาวที่น่าอยู่หน้าตาเป็นยังไงอาจจะช่วยกันยกนิดนึงแล้วกันนะ
ประมาณนี้
อ่าโอเคฮะโอเคฮะ ไหนมีมีองค์ประกอบอะไรที่ที่เราอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆอ่าโอเค
แนะนำ Magic Door ไหมหรือแนะนำ <laughs> เอาเดี๋ยว
Magic Door
เอาเลย
ก็เป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับถ้าแบบในอีกประมาณแบบห้าร้อยปีข้างหน้าหรือในอนาคตอะไรนี้ก็น่าจะมีเทคโนโลยีที่สามารถทำให้เราแบบมีประตูมิติหรืออะไรสักอย่างที่สามารถแบบขนส่งได้แบบในชั่วพริบตาแบบทั้งมนุษย์ทั้งสิ่งของอะไรพวกนี้ซึ่งน่าจะเป็นแบบสิ่งที่สามารถอำนวยความสะดวกเราได้แบบมหาศาลเลยอะไรประมาณนี้ครับ
โอเคฮะมีอะไรที่ทำให้มันน่าอยู่กว่านี้อีกฮะ
เห็นซ้ายบนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าสิทธิขั้นพื้นฐานที่อยากให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แต่ว่าเราอยากให้มันเกิดขึ้นจริงบนดาวดวงใหม่นี้โดยที่ความง่ายในการเข้าถึงเนี่ยก็คือไม่ใช่แค่ว่าอยู่ในชุมชนตัวเองแต่ว่าเราสามารถข้ามประตูมิติไปที่ไหนก็ได้เพื่อที่จะเข้าถึงได้อย่างง่ายดายสมมติว่าตรงนี้คนเยอะแล้วก็การมีประตูมิติไปที่ไหนก็ได้เนี่ยทุกคนอาจจะงงว่าแล้วเราจะมี transportation อย่างอื่นไหมพวกหนูรู้สึกว่าเรายังควรมี transportation อื่นค่ะซึ่งก็คืออาจจะเป็นรถลอยฟ้าที่ทุกคนสามารถใช้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมฮะอันนี้นะโอเครถลอยฟ้า
ซึ่งใช่ค่ะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการเดินทางเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวหรือว่าเป็น hobby ของใครหลายๆคนดังนั้นมันก็คือไม่ควรจะถูก neglect ออกไปค่ะ
มีอะไรอยากขายของเองไหมฮะตัวสีม่วงๆนั้นเขียนอะไรมาเอ่ย
ตัวสีม่วงหนูเขียนไปเยอะมากค่ะเอาจริงๆหนูรู้สึกว่าถ้าเป็นในโลกอนาคตแล้วถ้าเรามองว่าทุกอย่างมันพร้อมแล้วสำหรับเราค่ะสิ่งที่พร้อมอย่างแรกสำหรับหนูก็คือเรื่องของ ecosystem แบบ ecology อะไรเงี้ยค่ะเพราะเราก็ยังอยู่ในธรรมชาติก็เลยมีเออมีแม่น้ำมีต้นไม้มีเมืองมากมายแล้วก็เออมีน้องผึ้งอยู่ตรงนั้นค่ะ ใช่หนูรู้สึกว่า <laughs> ผึ้งเป็นสิ่งมีชีวิตที่หนูชอบอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการแพร่กระจายของพืชอะไรกันอะไรเงี้ยแบบการขยายพันธุ์ของพืชใช่ใช่
แล้วก็ในด้านของเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรม policy อื่นๆนะคะก็จะมีอย่างเช่นว่าพวกเรารู้สึกว่าพอมันมีกฎหมายเนี่ยก็ต้องมีคนที่คอยควบคุมดูแลกฎหมายก็เป็นหนึ่งในอาชีพหนึ่งที่จะต้องมีแน่ๆแต่ว่าระบบการปกครองเนี่ยอาจจะแตกต่างจากไปจากที่เรารู้ในวันนี้ก็คืออาจจะไม่ใช่มีแค่ระบบประชาธิปไตยอะไรอย่างนี้แล้วอาจจะแบบมีมากกว่านั้นที่สามารถทำให้ทุกคนมีความสุขได้อย่างเท่าเทียมค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็คิดไม่ออกค่ะ
โอเคฮะไม่เป็นไร
เป็นปัญหาของคนในห้าร้อยปีข้างหน้า
<laughs> อีกหน้าเป็นข้างหน้าว่ากันนะโอเค
ใช่
อยากจะขายเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้ถ้าแบบว่าดูในพื้นที่อาจจะแบบว่าเรายังคง concept การเป็นแบบมีพื้นที่สีเขียวมีอะไรให้มันดูแบบว่าสบายตาอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบอยู่ร่วมกับธรรมชาติอาจจะเห็นแบบมีต้นไม้ภูเขาอะไรประมาณนี้นะครับ
อืมโอเคฮะตัวเขียวๆนั้นคือ
คือเออเอเลี่ยน
เอเลี่ยน
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนค่ะที่เราจะไปผูกสัมพันธ์แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน
อ่า
<laughs> รออวกาศสิ่งที่สำคัญที่สุดในดาวดวงใหม่นี้ก็คือคนที่เรารักค่ะแล้วก็คนที่คนอื่นๆบนดาวดวงนี้รักค่ะซึ่งเราสามารถพบเจอเขาได้ง่ายๆผ่านประตูมิติไปไหนก็ได้ค่ะใช่
โอเค
โยงมาอันนี้ได้หมด
อ่าโอเคครับคือพาคนที่เรารักเดินทางข้ามไปข้ามมาการเดินทางง่ายไปหมดนะฮะโอเคฮะประมาณนี้เนาะโอเคโอเคแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ โอเคเด็กๆครับหลังจากได้ออกแบบดาวของเราแล้วนะผมอยากถามเอาเป็นความรู้สึกก่อน เรารู้สึกว่าอีกห้าร้อยปีข้างหน้าเนี่ยดาวแบบที่เราออกแบบมันมีโอกาสเป็นไปได้จริงมากน้อยแค่ไหน
ถ้าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้จริงค่ะเพราะว่า อะไรหลายๆอย่างที่เราเขียนมามันก็ยังอ้างอิงจากปัจจุบันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆพวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันทำได้แต่ว่าที่ทำไม่ได้อาจจะเป็นแบบปัญหาที่พวกเราพูดกันที่รู้สึกว่ามันแก้ยากอย่างแบบพวกความเท่าเทียมหรือว่า unity อะไรพวกนี้ค่ะ
หมายความว่าในมุมเราไอ้ด้านเทคโนโลยีความก้าวหน้าน่าจะเป็นไปได้
น่าจะได้
แต่ไอ้ปัญหาเรื่องความ เหลื่อมล้ำเท่าเทียมอาจจะรู้สึกว่ายาก
ต้องแก้หนักนิดนึง
แก้หนักนิดหนึ่งอีกห้าร้อยปีอาจจะแก้ไม่ได้เลย
อาจจะได้ก็ได้คือมันไกลมากห้าร้อยปีหนูรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยนี่
อ่าโอเคฮะ
ผมก็รู้สึกคล้ายกันเหมือนกันครับน่าจะแบบเป็นไปได้อยู่แล้วแต่อาจจะแบบว่าเราจะพร้อมแบบพัฒนาไปพร้อมกันอะไรหรือเปล่าทุกวันนี้ก็ยังเห็นความขัดแย้งอยู่แล้ววันนี้อาจจะแบบว่าถ้าคนในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะยังไม่ได้ร่วมมือกันสร้างอะไรกันแบบนี้ขึ้นมาก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืมโอเคอาจจะเป็นไปได้แต่ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นตั้งใจความร่วมมือกันนะครับโอเคธัญญาคิดไงครับ
ใช่ครับ
สำหรับหนูก็คือคิดเหมือนทั้งสองคนเลยค่ะก็คือมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยค่ะว่าคนในสังคมนั้นค่ะมีอุดมคติในแบบว่าที่อยากจะเป็นเป็นยังไงถ้าเกิดว่าทุกคนมีแนวคิดแบบเดียวกันเนี่ยมันก็ไปถึงแน่ๆได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนมีความแตกต่างเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงค่ะเพราะว่าย้อนไปห้าร้อยปีก่อนก็ยังมีความขัดแย้งตอนนี้ก็ยังมีความขัดแย้งไม่แน่ห้าร้อยปีข้างหน้าก็อาจจะมีความขัดแย้งอยู่ถ้าเกิดทุกคนไม่ร่วมมือกันนะคะ
อืมแปลว่าโลกอาจจะดูดีขึ้นในแง่ถึงวัตถุใช่ไหมฮะแต่ว่าโลกอาจจะต้องการคนนั่นแหละความคนที่มีความเชื่อเหมือนกันใช่ไหมที่อยากจะสร้างดาวดวงนั้นให้แบบน่าอยู่ขึ้นมานะแล้วถ้าสมมุติเราอยากให้ให้ดาวดวงนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจริงเราคิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดนะที่จะช่วยให้ไอ้ดาวที่น่าอยู่อย่างที่เราดีไซน์ออกมาเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้
สำหรับหนูนะคะคือเรื่องการศึกษาค่ะเพราะว่าการศึกษาเนี่ยก็คือเป็นรากฐานปัจจัยของทุกอย่างและการศึกษาเนี่ยก็สามารถช่วยทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถเพิ่มเหมือนกับพัฒนาเทคโนโลยีไปได้มันก็รวมถึงการเหมือนกับว่าปลูกฝังความคิดในจิตใจของบุคคลแล้วก็เหมือนอุดมคติว่าสิ่งที่ควรจะเป็นในอนาคตควรจะเป็นยังไงแล้วก็สามารถทำให้เกิดขึ้นได้จริงค่ะ
โอเคการศึกษาเป็นพื้นฐานของการสร้างดาวที่น่าอยู่นะฮะโอเคครับกัปตันครับ
ครับก็ เน้นย้ำอีกครั้งก็คือเรื่องของแบบว่าความร่วมมือกันอะไรมาเนี่ยครับผมรู้สึกว่าถ้ามนุษย์เริ่มร่วมมือกันเนี่ยครับก็อะไรหลายอย่างก็พอเป็นไปได้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อืมทำยังไงให้พวกเราร่วมมือกันให้ได้นะครับโอเคครับมีนาครับ
หนูหนูจะตอบว่าความรู้ถูกหรือผิดละกันหมายถึงว่าเหมือนเขาพยายามจะสร้างเมืองที่น่าอยู่ขึ้นมานี่ค่ะถ้าเราเป็นคนที่ดีแล้วก็รู้ว่าสิ่งนี้มันดีเราก็จะไม่ทำอะไรกับเขาอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นแบบเหมือนไม่รบกวนคนอื่น
อืมหมายถึงทำความเข้าใจว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีนำมาสู่ความพัฒนาความเจริญเราก็ควรจะ ไม่ควรจะไปขัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อะไรประมาณนั้นหนูไม่รู้ว่ามันต้องคำมันคืออะไร
คล้ายๆแบบไม่สร้างความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นใช่ไหมทำความเข้าใจความคิดความเชื่อของคนอื่นว่าเขากำลังทำอะไรถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีก็ควรจะสนับสนุนส่งเสริมใช่ไหมฮะถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอาจจะอ่ะไปยับยั้งไว้อะไรแบบนั้นนะโอเคฮะอันนี้เราก็น่าจะพอเห็นแล้วนะว่ากิจกรรมแรกของเรานะครับการออกแบบดาวในอนาคตเนี่ยทำให้เด็กๆได้จินตนาการนะครับถึงโลกที่น่าอยู่อย่างไรและพอเราย้อนกลับมาคิดนะครับถึงสังคมในปัจจุบันอะไรที่แตกต่างกันและเหมือนกันแล้วเราจะเดินทางไปสู่ดาวที่น่าอยู่นั้นได้อย่างไรนะครับ ในกิจกรรมจริงๆซึ่งมีผู้เข้าร่วมมากกว่านี้นะครับเราอาจจะเติมโจทย์ให้ผู้ร่วมกิจกรรมคิดเพิ่มเติมก็ได้เช่นหลังจากการนำเสนอดาวดวงใหม่นะครับเราอาจจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยมาลองหาเสียงมาโหวตดวงดาวที่เราอยากจะไปอยู่นะครับหรือบางทีเราสามารถให้พวกเขาสร้างแนวทางนะฮะในการจูงใจให้คนอื่นย้ายมาอยู่ดาวของเราหรือที่สำคัญก็คือเราอาจจะสามารถเปิดบทสนทนาต่อยอดนะครับหลังจากนำเสนอดาวเสร็จยกตัวอย่างเช่นเราถามเขาว่าถ้าเลือกได้นะแต่ละคนอยากจะไปอยู่ดาวดวงไหนเพราะอะไรนะครับทำไมเราคิดว่าดาวดวงนี้มันน่าอยู่ที่สุดดาวที่เราออกแบบกันมามันจะเป็นจริงได้มากแค่ไหนอนาคตนี้จะเกิดขึ้นกับโลกได้จริงต้องทำอย่างไรบ้างกิจกรรมและคำถามเหล่านี้นะครับจะช่วยทำให้จินตนาการที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ใช่แค่จินตนาการฟุ้งๆลอยๆแต่จะดึงผู้เข้าร่วมกลับมาสู่การถกเถียงในเชิงคุณค่าเชื่อมโยงภาพอนาคตที่พวกเขาคิดฝันเข้ากับปัจจุบันที่พวกเขากำลังใช้ชีวิตอยู่ กระบวนการสำคัญของจินตนาการพลเมืองคือการใช้จินตนาการสร้างบทสนทนาเกี่ยวกับโลกอนาคตนะครับ จะสังเกตว่าเราไม่ได้แค่ชวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมให้วาดภาพระบายสีอะไรก็ได้ที่อยากจะเห็นเรื่องสำคัญที่สุดคือจำเป็นต้องตั้งคำถามและเปิดบทสนทนาเพื่อทำให้เขาย้อนกลับมาสำรวจความคิดความเห็นชุดคุณค่าของตัวเองและของกันและกันเพราะสุดท้ายเมื่อเราคุยกันนะมันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าความแตกต่างเหล่านี้จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดใช่ไหมครับ และท่ามกลางความแตกต่างเหล่านี้หลายครั้งพวกเราอาจจะมีจุดร่วมกันหรือจุดเหมือนกันไม่น้อยทีเดียว